สวัสดีครับ ผมนุวาสบิครับ วันนี้ผมก็ได้อยู่กับเจ้าของเต็นท์ CEO ใหญ่ เต็นท์ที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกฮะ
ครับ ครับผม
แจ็คของซิ่ง
แจ็คหงซิงครับผมเป็นฝ่ายบริหารครับผม
คือตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของคุณแจ็คแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะไป สนามไปดูฟุตบอลวันนี้แข่งกับขอนแก่น FC นะฮะ
ครับ เข้าใจไหม
ผมว่าก่อนแข่งก่อนจะไปดูบอลท่าน CEO ไปแปรงฟันก่อนดีกว่ามั้งครับนะฮะ เดี๋ยว บรรยากาศสนามเดี๋ยวจะให้คุณแจ็คเข้าไปเป็นพิธีกรภาคสนาม ร่วมกันนะฮะ
อ้าว
เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศในสนามกัน
ไปกันเลยครับผม
ไป ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาพวกเราทุกคน ไปยังห้องแต่งตัวนักเตะ ไปดูซิว่า ห้องแต่งตัวเขาจะเป็นยังไงครับไป ห้องแต่งตัวนักเตะนะครับสภาพก็ น้ำหอมที่เขาใช้นี่หอมมากเลยฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้องแต่งตัวนักเตะจะมีนักเตะคนไหนอยู่ นะฮะเรามาดูที่ห้องนี้ก่อนเลย มึงมาทำอะไรอยู่
ครับผมอันนี้มาที่ระยองแล้วรู้สึกไงไหมครับผม
ก็โอเคค่ะ
โอเคไหมครับผู้ชายชาวระยองเป็นไงครับหล่อไหมครับ
ตัวดำไปนิดนึง
ตัวไม่ดำอย่างเดียวครับใจดำด้วยครับผม
อ๋อจริงหรือเปล่าเนี่ย
หรอหนุ่มระยองสู้หนุ่มขอนแก่นได้เปล่า
หนุ่มระยองรู้คุณขอนแก่นได้ไหมครับ
ก็มีปะปนกันละค่ะ
แล้วนักบอลนะครับนักบอลระยองกับขอนแก่นเป็นไงฮะ
ยังไม่ได้เห็นหน้านักบอลระยองชัดๆเลยค่ะ
อ๋อครับผม
ตัวนี้เราก็มาอยู่กับ แฟนพันธุ์แท้ของทีมขอนแก่น FC นะฮะ
ดูจากลักษณะเสื้อ
รู้จักลายเซ็นแล้วนี่
อันนี้วินมอไซค์
มีทุกคนมีทุกคน
ไม่ทั้งแฟนคลับ นักกีฬา
นักกีฬาด้วยทั้งแฟนคลับด้วยโอ้โหฮะ
ถ้าใครพูดยื่นไมค์ให้เขานะไม่ทั้งโค้ชทั้งอะไรหมดครับมี
ครับ อันนี้ลายเซ็นนี่
ทั้งโค้ช
มีใครบ้างครับใน
มีโค้ชมีนักกีฬาของแฟนคลับของขอนแก่น FC หมดครับ มีทั้งครับ
อันนี้อะไรอันนี้
นะครับ
ไอ้แก่มึงกลับบ้านได้แล้วไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่นะฮะอันนี้มี
ไม่มีอันนั้นตลก
ไม่มีโอเคครับ แล้ววันนี้เห็นที่สนามการแข่งขันบอลแฟนคลับกันด้วย
ครับผมครับผม
วันนี้เป็นไงบ้างครับการขับ
ก็ถือว่าระยอง FC รับขอนแก่น FC ได้สุดยอดครับผมชอบมากครับที่ก่อนเราจะมานี่ก็ คือไปเล่นบอลแฟนคลับกันแล้วก็มีความผูกพันกันมากขอบคุณมากขอบคุณมากสำหรับ ระยอง FC ครับขอบคุณมากครับ
เป็นกองหน้าเพื่อวันนี้ใช่
โอ้วันนี้กองหน้าครับวันนี้กองหน้ายิงไป3 เม็ดวันนี้สกอร์ 6-6 ครับวันนี้ถือว่าโอเคครับแต่ขอนแก่นนำไปก่อนทั้ง 6-2 ก็พอดีช่วงหลังมาเนี่ยขอนแก่นหมดแรงไปก่อนนะครับก็เลยโดนระยอง FC ระยอง FC ตามตีเสมอได้ 6-6 ครับวันนี้แฟนคลับนะครับ
เดี๋ยวไปเยือนเราจะได้อาจไปได้เตะกันไปเตะกัน
เดี๋ยวขอหน่อยถ้า ระยอง FC ไปเยือนขอนแก่นเดี๋ยวพวกผมจะต้อนรับให้ดีที่สุดนะฮะ
พิธีกรผมบอก ขอแหนมสอขอนแก่นสักจัดให้หน่อย
ไปถึงนู่น
จะมาเมืองพล
มา
มาเมืองพลมาเมืองพลมาเมืองพล
เมืองพลเท่านั้นเท่านั้น
มาเมืองพล
ครับ
อันนี้เด็ดกว่าเด่นกว่าเด็ดกว่าเด็ดกว่า
มัมครับมัม มัมครับ
ในบอลสองขอนแก่นนะครับ
เด็ดกว่าครับเด็ดกว่า
และต้นสาวขอนแก่นอ่ะ
มาขอนแก่นเนี่ยมอขวาครับมอขวา
โอเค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 นะฮะนี่ก็บรรยากาศครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับท่านประธาน สโมสรขอนแก่น FC นะฮะท่าน
ดร.กสมชนะวงศ์ครับ ก็วันนี้มาที่ระยองอบอุ่นมากนะครับ
ครับ
ที่สำคัญก็คือผมเป็นแฟนของระยอง FC มาอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
เพราะว่าระยอง FC มี การเริ่มต้นเหมือนกับทีมขอนแก่น FC ก็คือมาจากมวลชนมาจากทีมจังหวัดนะครับ ที่สำคัญก็คือมีแฟนบอลที่จงรักภักดีแล้วก็มีทีมงานที่เข้มแข็ง ขอให้กำลังใจแฟนบอลของระยอง FC นะฮะแล้วก็ให้กำลังใจ ชาวระยองทุกท่านครับว่าท่านทำในสิ่งที่ดีงามทำให้มีการ นันทนาการแล้วก็ทำให้คนได้มาพักผ่อนทำให้ ครอบครัวได้มารู้จักกันนะครับเครือข่ายเหล่านี้ไม่มีการเมืองไม่มีเศรษฐกิจ มีแต่สังคมที่ดีอยู่ร่วมกัน ขอให้เยาวชนเด็กๆในระยอง มีความภาคภูมิใจในระยอง FC มีความภาคภูมิใจในความเป็นทีมที่เล่นในดิวิชั่นหนึ่ง นะครับผลการแข่งขันอยากจะให้พิจารณาเป็นเรื่องที่ท้ายๆนะครับเพราะว่าฟุตบอลมีแพ้มีชนะถ้าเรารู้แพ้เราก็เอาไปปรับปรุงตัวเองนะครับถ้าเรารู้ชนะก็เหมือนระยอง FC นี่แหละครับขึ้นมาด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยความตั้งใจจริงนะครับที่สำคัญก็คือรู้อภัยนะครับขอชื่นชมระยอง FC ด้วยความจริงใจแล้วก็ให้กำลังใจนะครับไม่ว่าระยอง FC ไปที่ไหนขอนแก่น FC จะให้กำลังใจเพราะว่าเป็นทีมมีจุดกำเนิดเหมือนกันไม่ใช่ทีมหรูหราแต่ให้เกียรติคนท้องถิ่นให้กำลังใจคนที่อยู่ในระยองนะครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีขอบคุณครับขอบคุณตอนนี้นะฮะ ผมก็มาอยู่บนสนามเอ้ยในอัฒจันทร์บนอัฒจันทร์นะฮะแล้วก็ เดี๋ยวจะมอบเสื้อให้กับแฟนคลับ ที่เป็นกรณีพิเศษนะฮะในแถแนะ ที่ทักผมที่มี คนแรกมาทักผมนะฮะไม่คิดไม่ฝันนะฮะก็คือคุณนุวิเกเตอร์นะฮะ
นุวิเกเตอร์ครับ user วินุวิเกเตอร์นะครับใน
ขอความรู้สึกของรายการหน่อยฮะแล้วก็
อ๋อของรู้สึกส่วนตัวเป็นรายการที่ไม่มีสาระดีครับผมชอบ คือ
พูดมาได้ตีเขา ตีทั้งหมวกเบี้ยวเลยนะ
คือชอบครับชอบคือ หลังจากที่ว่าเราเครียดๆเรื่องอื่นมาแล้วมาดูรายการม้าลำพองวาไรตี้เนี่ยครับทำให้เรา หายเครียดสนุก แล้วติดตามทุกเทปครับติดมีสาระด้วยครับมีสาระด้วย
ตอบได้เป็นคนที่7นะเนี่ยโอ้โห
เสียดายมากไม่ทัน
อย่ารอบหน้าทำ100ตัวน่าต้องได้ต้องแน่ต้องได้บ้างแหละ
มัวแต่ทำงานไม่ทันตอบคำตอบมาไม่ทัน ครับผม
เดี๋ยวมอบเสื้อนะฮะมอบเสื้อรายการให้
ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณต้นอินเตอร์คุณนุวัสบีมากนะครับที่มีเสื้อตัวพิเศษมาให้ขอบคุณมากครับ
นี่แฟนมันแท้ดูลายเซ็นนะฮะลายเซ็นนะครับดู
อันนี้วินมอไซค์ปากทาง
ครับผม
ให้วินมอไซค์เซ็นด้วย
อันนี้เบื้องหน้าครับมีเบื้องหลังอีกข้างหลัง
กากเกินเลย อ้าว อันนี้มีแฟนยังครับมีแฟนยัง
มีแล้วครับแฟน
อันนี้เบอร์โทรใครครับข้างหลังเนี่ย
เบอร์โทรแฟนครับ
เบอร์โทรใครอะครับ มีเขียนไว้ด้วยอย่าลืมโทรมานะจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศของแฟนคลับของระยอง FC ทางด้านนู้นแล้วก็บรรยากาศฟุตบอลในสนามนะฮะครับผมขอบคุณมากครับผมก็มาอยู่ที่ ร้านอาหารร้านขายลูกชิ้นนะครับ แฟนคลับของระยอง FC นะฮะ ถ้าหิวถ้าอะไรก็มาทานด้านนี้อยู่ฝั่ง hardcore ครับอยู่ฝั่งอัฒจันทร์ฝั่ง hardcore นะฮะ นี่ ดูครับดูแม่ค้าสวยๆทั้งนั้นเลยฮะ
สวย
ที่อร่อยที่สุดในสนามกีฬาจังหวัดระยอง
มีอะไรจะฝากถึง
ก่อนที่จะมาชมและเชียร์ระยอง FC ต้องมาแวะกินข้าวไข่เจียวแสนอร่อยก่อนนะคะแล้วก็ซื้อเครื่องดื่มเย็นๆนะคะ หวานหวานมาก แล้วก็จะมีเจียวห่อไข่ เกี๊ยวห่อไข่ที่แสนอร่อยอีกก็เหมือนกันนะคะแม่ค้าเราเยอะแยะมากมายไก่กองเลยพอแล้วน่าจะไปดูบอลแล้ว
รู้จักกับแม่ค้าสวยๆบ้างเนี่ยอย่าเพิ่งไป
เกี๊ยวค่ะ
น้องมาเชียร์บอลนะครับ
มาขายเกี๊ยวค่ะ
ว้าว
ค่ะไม้ละ5
เซนเซอร์
ขายดีไหมวันนี้ขายดี
มาก
ขายดีค่ะ
ดีค่ะ
แม่ค้าสวยมาก สังเกตนะคะ อะไรนะ มิดเลยนะ
มิดใหม่ค่ะ
มิดใหม่
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปดูบรรยากาศบนอัฒจันทร์ ของแฟนบอลของระยอง FC นะครับผม
โอ้ยเราเรือเปี้ยมากเลยอะ
เราเรียนจบมาทางด้านภาษาไทยครับผม
หมายใกล้ดิ
ไทย ตอนนี้ทีมเรานำแล้วครับ1-0ครับผม เชิญครับ วันนี้เรามาสัมภาษณ์แฟนคลับของระยอง FC เป็นผู้หญิงชาวอังกฤษครับผมพูดไทยไม่ได้ครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์ คุณมาจากประเทศไหนครับ มาจากประเทศไหนครับเนี่ย
เกาหลี
แล้วเป็นแฟนคลับของระยอง FC มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
6 ปีแล้วค่ะ
6 ปีเต็มๆที่ได้ผัวที่นี่
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในสนามนะฮะอยู่ในสนาม วันนี้ระยองซีนำแล้วครับ2-1วันนี้จะมาถามความคิดความรู้สึกของพี่โจนะฮะ ของเราว่าเป็นยังไงบ้างวันนี้ระยองซีจะปลดล็อกได้หรือไม่นะฮะ
ก็วันนี้ฟอร์ม ก็บอกตรงว่าฟอร์มวันเนี้ย สูสีแต่ว่าจังหวะสุดท้ายน่ะระยอง FC มีโอกาสมากกว่าครับก็วันนี้ในฐานะที่ว่าเป็นคนขอนแก่นด้วย แต่ว่าตอนนี้เราแอบเทใจให้มาลำพองแทบหมดใจแล้ว <laughs> ครับผม
ขอบคุณพี่โจมากขอบคุณพี่โจมากวันนี้ที่มาให้เกียรติกับรายการนะ
ขอบคุณครับขอบคุณมาก ก็ขอให้รายการม้าลำพองวาไรตี้อยู่กับระยอง FC ต่อไป
อย่าซูมใกล้มากอย่าซูมใกล้มากนะฮะ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณ
ระยอง ระยอง ระยองเว้ย
ผมก็อยู่กับนักฟุตบอลระยอง FC นะครับหมายเลข13ของเราเกตชนะพลนะครับ วันนี้มีความเห็นเกี่ยวกับแมตช์วันนี้ยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีครับทีมรู้สึกว่าเป็นระบบมากขึ้น แต่ว่าเน้นอยู่ที่เรื่องกำลังยังขาดไปนิดนึง แล้วก็ เสียประตูง่ายครับ
ครับ
สมาธิของ เกมรับ เสียประตูง่ายไปนิดนึง
ครับ
ที่จริงถ้าเราไม่เสียสองประตูที่แบบมัน
ไม่น่าเสีย
ไม่น่าเสียเพราะว่าเราชนะครับ
ครับแล้วผลวันนี้ 3-3 ถือว่าโอเคไหม
พอใจในสกอร์นะครับ แต่ว่า อยากชนะดีกว่า
อ๋อครับ
ถ้าชนะเราแซงอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่นะครับ
คือมันต่างกันเสมอกับชนะเสมอบ่อยก็ไม่ดี
ครับ
แพ้บ่อยก็ไม่ดี ขอชนะบ้าง
โอเคนะครับก็สู้กันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้ นักฟุตบอลของเราต่อไปนะครับนี่คือเกตชนะพลนะครับครับขอบคุณมากครับ ครับวันนี้ก็ ทีมระยอง FC ก็ได้แต้มเดียวนะครับเสมอกับขอนแก่น FC ไป3-3นะครับ ก็ น่าผิดหวังเล็กน้อยแต่ก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ
สุดยอด
สุดยอดนะครับ
ครับผม
ยังไม่ถึงคุย
นี่ไง ยังไม่ได้คุยพูดทำไมเรา
อ๋อไม่แห่
ยังอ๋อใช่นะ
เดี๋ยวมีลูกพี่ไม่ต้องเดี๋ยวจัดให้
ครับก็แมตช์หน้าเราก็จะไปเยือนท่าเรือครับท่าเรือไปสนามคลองเตยนะครับเจอ อะไรแพทสเตเดียมเลยนะท่าเรือนะครับก็เดี๋ยวไปเจอพวกเราที่สนามแพทสเตเดียมที่ท่าเรือนะครับ
พลัสเตเดียม yeah yeah
สำหรับวันนี้ รายการของเราก็ ขอบคุณพิธีกรรับเชิญก่อนนี่
ผมแจ็คหงซิ่งครับผม
นี่
มันออกบ่อยสมองจะเสื่อมอยู่แล้วเนี่ย
นะครับก็
เรียกเอฟเฟกต์รายการเอฟเฟกต์รายการเอฟเฟกต์สดเอฟเฟกต์สด
นะครับ ก็วันนี้ก็รายการเราก็ ขอปิดรายการเพียงแค่นี้นะครับครับ พบกันใหม่เทปหน้านะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สาวขอนแก่น มาแข่งระยอง นั่งคิดถึงน้องนึกว่าระยองไม่เด่น คิดแล้ว ใคร คงเด่น นั่งดูระยองเด่น เป็นยังไง แล้ว